เจ็ดอย่างที่ห้ามทำนะคะ ถ้าอยาก move on ไวๆจากแฟนเก่า ใครที่ยังตื่นมาร้องไห้โศกเศร้าโศกาตื่นมาเป็นผีบ้าอยู่นะคะ มาค่ะ เรามาเช็คตัวเองอยู่ว่าเรายังได้ทำเจ็ดอย่างอยู่นี้ไหม ถ้าเราอยาก move on เราต้องเลิกนะ ไหนใครอยากฟังแล้วช่วยพิมพ์อยากฟังหน่อยค่ะ โอเค ถ้าอยากฟังแล้วช่วยแชร์คลิปนี้เดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะ หลังจากที่ฟิวลิ่งได้ทำเทคนิคต่างๆนะคะ ที่ช่วยให้หลายๆคนเนี่ย move on จากแฟนเก่าได้เนี่ย ทุกครั้งที่มีคลิปเกี่ยวกับความรักออกไป ซึ่งฟิวลิ่งไม่ได้ทำประจำนะคะ แต่ว่าหลังจากที่ทำเนี่ยกระแสตอบรับจะดีมาก ดี เอ็ม จะแตกคนจะแชร์เยอะมาก รวมไปถึงเราจะเจอปรากฏการณ์นะคะ คนที่แสดงตัวว่าฉันเนี่ยแหละ move on ไม่ได้นะคะ ซึ่งหลังจากที่ทำคลิปไปเนี่ยฟิวลิ่งก็รู้สึกว่าเออเป็นคลิปที่ดีแล้วก็มีประโยชน์มากนะ ถ้าใครอยากให้ทำคลิปแนวนี้บ่อยๆ ก็พิมพ์มาบอกฟิวลิ่งด้วยนะคะ ซึ่งเออฟิวลิ่งอยากให้ทุกคนเนี่ยเป็น expert ในการสร้างความสุขของตัวเองเนาะ ซึ่ง trick ต่างๆเนี่ยก็สามารถอัปเดตแล้วก็มาฟังกับฟิวลิ่งได้ ซึ่งเหตุผลหลักๆนะคะ ที่ฟิวลิ่งกล้าสอนว่า เจ็ด อย่างเนี่ยห้ามทำเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่านี่ทำมาแล้ว แล้วสิ่งที่ได้คือไม่ได้อะไรเลย เสียใจเยอะขึ้นกว่าเดิมด้วย ซึ่งกว่าฟิวลิ่งจะ move on ได้เนี่ยต้องใช้เวลานานมากๆเลย เพราะว่าบางครั้งก็เผลอทำสิ่งเหล่านี้ซ้ำๆนะคะ ถ้าคุณอยาก move on ได้ ห้ามทำเจ็ดอย่างนี้ค่ะ โอเค เรามาฟังข้อ เจ็ด กันเลยนะคะ ข้อ เจ็ด ก็คือห้ามส่องค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโซเชียลมีเดียไหนๆของเขาก็ตามนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram TikTok นานา ถ้าคุณเลิกกับเขาแล้วก็คือแบบปล่อยไปเลยนะคะ อย่าไปดูจะบล็อกหรือไม่บล็อกก็ได้ อันนี้เป็นสิทธิ์ของคุณนะ แต่ฟิวลิ่งแนะนำว่าอย่าดู ซึ่งหลายๆคนแรกๆอาจจะทำไม่ได้ใช่ไหม ก็แนะนำว่าให้บล็อกไปก่อนนะ แต่บางทีคนเรามันเลิกกันตอนหลังมันเป็นเพื่อนกันได้ไง แต่ว่าถ้ามันทำร้ายจิตใจคุณ คุณไม่อยากไปโฟกัสก็เอามันออกไปจากชีวิตก่อนก็ได้นะคะ ข้อ หก นะคะ ห้ามพูดถึงเขาอีก ไม่ว่าจะต่อหน้าหรือว่าลับหลังหรือว่าในโซเชียลมีเดียต่างๆ เพราะว่าเป็นสิ่งที่สาวๆ หลายๆ คนชอบทำใช่ไหม เวลาทะเลาะกับแฟนเนี่ย ชอบไปเล่าให้เพื่อนฟังนะคะฟิวลิ่งขอแนะนำเลยว่าไม่ควรไปย้ำหรือว่าพูดถึงอีกนะคะ ถ้ามันเป็นประสบการณ์แย่ๆ มันเหมือนคุณไปให้ค่ามันไปโฟกัสกับมัน แล้วสิ่งแย่ๆเนี่ยมันก็จะวิ่งเข้าหาคุณตลอดเวลานะคะ ถ้าคุณอยาก move on ไวๆ และอยากเจอสิ่งที่ดี อยากให้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคุณเนี่ยเลิกพูดถึงสิ่งแย่ๆที่เขาเคยทำกับคุณเด็ดขาดเดี๋ยวนี้ค่ะ ข้อ ห้า นะคะ ห้ามส่งข้อความหาเขาอีกค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทางโซเชียลมีเดียไหนๆ โดยเฉพาะตอนเมา หลายๆคนชอบดื่มเหล้าแล้วแกล้งเมาแล้วก็ส่งข้อความหาไง ซึ่งถามว่าเคยทำไหม เคยทำพีคนะ สิ่งที่ได้คืออะไร ไม่ได้อะไรเลย ตอนนั้นอยู่อเมริกาด้วยแทนที่เราจะไปเที่ยวเรามีความสุขใช่ไหมก็แบบส่งข้อความหาเขาอะทั้งที่อยู่อเมริกานะ แต่ว่าแฟนเก่าอยู่ไทย ถ้าย้อนกลับไปได้คือแบบอยากจะเขกหัวตัวเองหรือใครเจอฟิวลิ่งในอดีตตอนนั้นย้อนเวลากลับไปได้ช่วยเขกหัวฟิวลิ่งหน่อยนะว่าอย่าส่งข้อความหาแฟนเก่าอีกไม่ว่าจะตอนไหนก็ตามนะคะซึ่งปกติฟิวลิ่งไม่เคยส่งเลยนะแต่วันนั้นแบบดันเผลอแบบ get drunk ไงก็เออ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 ลองส่งดูเผื่ออะไรมันจะดีขึ้นซึ่งอย่างที่บอกไม่ได้เลยเลยข้อสี่นะคะห้ามตื้อค่ะใช่แล้วค่ะถ้าเราเลิกกับเขาไปแล้วก็ปล่อยเขาไปเถอะค่ะเราเปลี่ยนมาให้โอกาสตัวเองบ้างนะคะเลิกตื้อเพราะว่านอกจากมันจะดูแย่แล้วมันทำให้เรารู้สึกไม่มีคุณค่าด้วยอย่าทำนะห้ามตื้อเขาเด็ดขาดเลยนะคะทำได้ไหมทำได้สิไม่ว่าคุณจะเลิกกันในกรณีไหนๆก็ตามเหตุผลบ้าๆอะไรก็ตามนะคะห้ามตื้อเขาเด็ดขาดค่ะข้อสามนะคะห้ามฟังเพลงเศร้าไหนใครเลิกกับแฟนแล้วบอกตัวเองว่าอยาก move on แต่ยังฟังเพลงเศร้าอยู่แบมือมาเดี๋ยวนี้ จับตีมือเลยนะคะเพราะว่าการฟังเพลงเศร้าเนี่ยไม่ช่วยให้อะไรดีขึ้นเลยทำให้คุณเนี่ยไปโฟกัสเรื่องราวแย่ๆที่มันผ่านมาทั้งที่จริงเรื่องราวทั้งหมดอ่ะมันอาจจะมีเรื่องราวที่ดีอยู่ก็ได้แล้วฟิวลิ่งเคยบอกคุณแล้วใช่ไหมสิ่งดีๆมันอาจจะกำลังเกิดขึ้นกับคุณอยู่ก็ได้หลังจากนี้แต่คุณไปโฟกัสเรื่องแย่ๆไงซึ่งมันไม่ควรทำเด็ดขาดเลิกนะคะห้ามฟังเพลงเศร้าค่ะไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษนะฟิวลิ่งเองก็ฟังเพลงเศร้าเดี๋ยวเป็นภาษาอังกฤษตอนแรกคิดว่าตัวเองแบบไม่เข้าใจเนาะ แต่พอได้ฟังเฮ้ยเข้าใจทุกคำเลย นะคะผ่านมาแล้วนี่เตือนด้วยความหวังดีนะหยุดเดี๋ยวนี้ข้อสองนะคะห้ามออกไปเดทกับผู้ชายแบบไม่เลือกหน้าหลังจากที่เลิกกับแฟนเก่าเพื่อที่จะลืมแฟนเก่านะคะพี่ฟิวลิ่งเคยสอนแล้วใช่ไหมว่าการที่เราจะทำอะไรให้มีความสุขในชีวิตอะเราต้องทำเพื่อตัวเราเองเนาะแล้วก็มันเป็นการไม่แฟร์อย่างมากเลยถ้าเราไปเดทกับใครสักคนแล้วถ้าเขารู้สึกรักเรามากๆขึ้นมาแต่ในใจเรายังมีคนอื่นอยู่อะ มันไม่แฟร์เลยแต่ความรักมันเป็นเรื่องที่ห้ามกันไม่ได้นะคะในระหว่างที่คุณ move on หรือคุณกำลังเศร้าอยู่เนี่ยคุณกลับเจอใครบางคนเนาะที่เขาอยากจะมาเติมเต็มในชีวิตคุณทำให้คุณมีความรัก puppy love อย่างเงี้ยคุณก็เปิดใจได้เนาะในระหว่างที่คุณ move on หรือว่าหลังจากที่คุณเลิกกับแฟนเก่าเนี่ยคุณสามารถที่จะเปิดใจได้ใหม่ทันทีเลยนะคะแต่ต้องเป็น way ที่คุณรู้สึกมีความสุข happy สบายใจด้วยเนาะแล้วก็ทำเพื่อตัวเองไม่ได้ทำเพื่อที่จะประชดหรือว่าทำให้ใครเห็นค่าคุณค่ะถ้าใครทำแบบนั้นเพื่อคนอื่นอยู่นะคะหยุดเดี๋ยวนี้เลยค่ะ ข้อหนึ่งสำคัญมากๆเลยนะคะถ้าคุณอยากจะ move on ไวๆคุณห้ามด้อยค่าตัวเองเพราะว่าการที่คุณไม่ประสบความสำเร็จในความรักเนี่ยมันก็เป็นแค่บทเรียนเล็กๆในชีวิตคุณเท่านั้นเองแล้วก็คุณไม่ใช่คนที่ไร้ค่าคุณไม่ใช่คนที่ไม่มีประโยชน์หรือว่าคุณไม่ใช่คนที่ไม่คู่ควรกับความรักดีๆนะคะห้ามด้อยค่าตัวเองเด็ดขาดท่องไว้ฉันเป็นคนสวยคนเก่งคนเลิศฉันมีค่าในตัวเองนะคะแล้วก็ฉันก็คู่ควรที่จะเจอความรักดีๆเนาะซึ่งประโยคเหล่านี้ฟังแล้วมันอาจจะดูตลกเนาะแต่การพูดกับตัวเองให้กำลังใจตัวเองอันนี้เป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยซึ่งฟิวลิ่งเคยทำคลิปไว้แล้วนะคะการ move on ไวๆจริงๆอ่ะมันไม่ใช่แค่การกระทำภายนอกนะมันต้องเปลี่ยนเราความรู้สึกเรานะคะฟิวลิ่งไม่ได้หมายถึงหัวใจฟิวลิ่งไม่ได้หมายถึงแต่สมองนะฟิวลิ่งหมายถึง soul อ่ะวิญญาณข้างในความรู้สึกของเราข้างในให้มันแบบปรับให้มันดีก่อนรู้สึกดีก่อนแล้วก็สามารถที่จะ มีความสุขได้ด้วยตัวเองก่อนนะ วิธีนั้นนะมันสามารถทำให้เรา move on ได้ไวจริงๆ แต่ เจ็ด ข้อนี้เนี่ยฟิวลิ่งทำเสริมออกมานะคะ เพราะว่ามีน้องๆหลายคนที่เคยฟังคลิปของฟิวลิ่งไป แล้วก็แสดงตัวออกมาว่าเขากำลัง move on อยู่นะคะ ซึ่งฟิวลิ่งก็ได้แนะนำเทคนิคอื่นๆ ที่เป็นการกระทำเนาะให้เขา fade ตัวออกมาจากสิ่งที่ที่มันทำให้เขารู้สึกแย่ก่อนนะคะ โอเค ใครที่ฟังคลิปนี้แล้วตัวเองยัง move on ไม่ได้หรือมีเพื่อน move on ไม่ได้นะคะ ก็ฝากแชร์คลิปนี้แล้วก็แท็กเพื่อนด้วยนะคะ เพราะว่าเนี่ยอย่างที่ฟิวลิ่งทำฟิวลิ่งทำคลิปออกมาเพื่อที่จะให้คุณกลับมามีความสุขเนาะกับตัวเอง ซึ่ง เจ็ด ข้อนี้ที่ฟิวลิ่งเพิ่งสอนไปเนี่ยมันไม่ใช่เป็นการกระทำในการเล่นเกมหรือว่าทำให้เขากลับมารักเรานะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือใครรักเราหรือไม่รักเรา มันไม่สำคัญนะ เท่ากับเรารักตัวเองนะคะ อย่าลืมที่จะรักตัวเองเยอะๆ ถ้าคุณรู้สึกเศร้าเสียใจ หากิจกรรมอะไรที่ทำให้ตัวเองมีความสุขในทางที่ดีนะ อย่าไปใช้หรือว่าทำกิจกรรมอะไรที่มัน bad bad แล้วหลอกตัวเองว่ามันรู้สึกดีนะ ห้ามทำเด็ดขาดเลยนะคะ ขอร้อง please หรือว่าถ้าคุณแบบว่ารู้สึกแย่ก็มาพูดคุยกับฟิวลิ่งก็ได้นะคะ ใต้คลิปนี้ค่ะ เรามาเป็นเพื่อนกันเนาะในช่วงนี้เนาะฟิวลิ่งยินดีที่จะมอบความสุขให้คุณนะคะ ขอให้คุณก้าวต่อไปแล้วก็พบเจอแต่สิ่งดีๆในชีวิตคุณค่ะ ซึ่งฟิวลิ่งบอกหลายครั้งแล้วนะคะ เวลาเราเจออะไรแย่ๆหลังจากเนี้ยเราจะได้เจอแต่สิ่งดีๆแน่นอนฟิวลิ่งไม่ใช่หมอดูแต่ฟิวลิ่งขอการันตีเลยค่ะ โอเคสำหรับวันนี้ฟิวลิ่งนะคะ ต้องลาไปก่อนปกติเป็น expert เรื่อง contact lens นะคะ แต่ถ้าเป็นคลิปเกี่ยวกับความรักขอปวารณาตัวเองนะคะ เป็น expert ในความสร้างความสุขให้กับตัวเองแล้วก็คุณทางบ้านด้วยค่ะสำหรับวันนี้ฟิวลิ่งต้องลาไปก่อน บ๊ายบาย